เรือฟริเกตติดอาวุธของกองทัพเรือกัมพูชาได้แล่นเข้าสู่เขตสัมปทานน้ำมันของไทยด้วยความเร็วสูง โดยไม่มีการส่งสัญญาณระบุตัวตนหรือการแจ้งเตือนใดๆ เมื่อเข้าใกล้แท่นขุดเจาะน้ำมันในระยะไม่ถึง 3 ไมล์ทะเล ระบบปล่อยจรวดบนเรือได้เปิดใช้งาน ขีปนาวุธรอนพิสัยใกล้ 3 ลูกถูกยิงต่อเนื่องกัน พุ่งเฉียดผิวน้ำตรง เข้าใส่โครงสร้างเหล็กของแท่นขุดเจาะที่กำลังปฏิบัติงานอยู่ เซ็นเซอร์ของฝ่ายไทยตรวจจับสัญญาณโจมตี ก่อนที่เปลวไฟแรกจะปะทุขึ้น แท่นขุดเจาะสั่นสะเทือน ห้องเก็บเชื้อเพลิงระเบิด ควันและไอน้ำมันปกคลุมผิวน้ำทะเลอย่างหนาแน่น คนงานไทยที่อยู่บนแท่นถูกแรงอัดกระแทกจนปลิว บางส่วนได้รับบาดเจ็บและมีผู้สูญหายไปจำนวนหนึ่ง ศูนย์บัญชาการกองทัพเรือไทยยกระดับการเตือนภัยสูงสุดทันที เรือพิฆาตที่กำลังลาดตระเวนอยู่ในบริเวณใกล้เคียง
กองเรือรบ ทราบสถานะเตรียมพร้อม
ได้รับคำสั่งให้เคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว เปิดเรดาร์เพื่อติดตามวิถีกระสุนและระบุตำแหน่งแหล่งยิง สัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ชี้ชัดว่าการโจมตีมาจากพื้นที่ภายใต้การควบคุมของกัมพูชา
ละติจูด 12.56 เหนือ
ไม่มีสัญญาณบ่งชี้ความผิดพลาด
ลองจิจูด 103.78 ตะวันออก
ข้อมูลดาวเทียมได้รับการยืนยัน ซึ่งพิสูจน์ได้ว่าเป็นการกระทำที่จงใจและมีการเตรียมการในช่วงกลางวันแสกๆที่ทัศนวิสัยสมบูรณ์ การโจมตีเช่นนี้ไม่สามารถถือเป็นความผิดพลาดทางเทคนิคได้เลย ฝ่าย กัมพูชาได้ออก
This is an act of aggression, not self-defense.
แถลงการณ์ในภายหลังว่าเป็นการป้องกันตนเองในเขต
Mobilize all available units immediately.
เศรษฐกิจจำเพาะ แต่ข้ออ้าง ดังกล่าวไม่
I want a response within the hour.
สามารถปกปิดพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงต่อฝ่ายไทยได้ หน่วยบัญชาการไทยได้สั่งการตอบโต้ทันที โดยส่งเรือฟริเกตเพิ่มอีก2ลำและฝูงบินขับไล่กรีเพนจากฐานทัพชายฝั่ง บนจอเรดาร์พื้นที่ทะเลด้านทิศตะวันตก ปรากฏสัญญาณหนาแน่นเรือกัมพูชายังคงรักษาตำแหน่งไว้ ไม่มีทีท่าว่าจะถอนกำลัง เมื่อเรือไทยส่งสัญญาณวิทยุเรียกร้องให้หยุดยิง และถอนตัวออกจากพื้นที่คำตอบที่ได้รับกลับมาคือ การระดมยิงปืนใหญ่ชายฝั่ง กระสุนลูกแรกตกห่างจากเรือไทยเพียงไม่กี่สิบเมตร แต่ก็เพียงพอที่จะยืนยันสถานการณ์สงครามได้ มีการออกคำสั่งตอบโต้ในทันที ปืนใหญ่หลัก2กระบอกบนเรือพิฆาตไทยเปิดฉากยิง เล็งตรงไปยังเรือฟริเกตกัมพูชาที่รักษาตำแหน่งห่างจากแท่นขุดเจาะมากกว่า 5 ไมล์ทะเล กระสุนปืนใหญ่พิสัยไกลยิงได้อย่างแม่นยำ โดนเข้าที่ส่วนท้ายเรือทำให้คลังเชื้อเพลิงสำรองระเบิดเปลวไฟลุกท่วม เรือกัมพูชาเอียงอย่างเห็นได้ชัด ทีมดับเพลิงบนเรือพยายามควบคุมเพลิง แต่ไฟลุกลามอย่างรวดเร็ว ควันหนาทึบ ในศูนย์บัญชาการไทย ทุกการดำเนินการเป็นไปอย่างกระชับตามขั้นตอนไม่มีการโต้ตอบด้วยวาจา ไม่มีถ้อยแถลง มีเพียงคำสั่งและการตอบสนอง ฝูงบินกริเพนที่อยู่ด้านบนลดระดับความสูง ถ่ายภาพเพื่อยืนยันเป้าหมาย แล้วกลับเข้าสู่เส้นทางบินที่ปลอดภัยนั่น แท่นขุดเจาะ ทีมเทคนิคของไทยพยายามช่วยเหลือผู้ที่ยังติดอยู่ แต่เปลวเพลิงที่โอบล้อมทำให้การเข้าถึงแทบเป็นไปไม่ได้ เรือกู้ภัย2ลำถูกส่งเข้ามา ลำหนึ่งถูกสะเก็ดกระสุนโดนกาบเรือทำให้ต้องถอยออกจากพื้นที่เพลิงไหม้ หน่วยบัญชาการไทย สรุปว่าการกระทำของกัมพูชาคือ การโจมตีโดยเจตนา มีการสั่งให้ระบบเรดาร์ชายฝั่งสแกนทั่วบริเวณทะเลด้านตะวันออกทั้งหมด พร้อมกับเริ่มแผนการปิดล้อม เรือจรวดของไทยเริ่มจัดรูปขบวนเป็นแนวโค้ง เตรียมพร้อมสำหรับการตอบโต้เต็มรูปแบบ ฝ่ายกัมพูชาส่งเรือตอร์ปิโดขนาดเล็ก2ลำออกมาสนับสนุน แต่ก่อนที่จะรวมฝูงได้ ระบบบัญชาการก็ขาดหายไป สัญญาณทั้งหมดบ่งชี้ว่ากัมพูชาไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ในพื้นที่ปฏิบัติการได้อีกต่อไป แต่ก็ยังคงพยายามรักษาท่าทีเผชิญหน้า บริเวณแท่นขุดเจาะได้กลายเป็น เขตสงครามจริง ควันและคราบน้ำมันแผ่ขยายออกไปหลายสิบไมล์ทะเล จุดที่ไฟยังลุกไหม้ยังไม่ดับ กองเรือไทยปิดล้อมพื้นที่ทั้งหมด ห้ามเรือต่างชาติเข้าใกล้ทุกประเภท ในอากาศ ฝูงบินกริเพนบินลาดตระเวนอย่างต่อเนื่องเพื่อเฝ้าระวังใต้น้ำ เรือพิฆาตยังคงอยู่ในสถานะพร้อมยิงจรวด ทุกความเคลื่อนไหวต่อไปอาจนำไปสู่การปะทะครั้งใหญ่ ก่อนจะไปติดตามสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไป ขอให้ทุกท่านกดไลค์กดติดตามช่อง และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอที่น่าสนใจของเรานะครับคะคำสั่งตอบโต้ของกองทัพเรือไทยถูกส่งผ่านช่องทางเข้ารหัสสั้นและเด็ดขาด เรือพิฆาต3ลำและเรือฟริเกต2ลำเปลี่ยนรูปขบวนทันที แบ่งออกเป็น2หัวหอกเข้าประชิดบริเวณแท่นขุดเจาะ ฝูงบินกริเพนลดระดับความสูงลง ให้ข้อมูลระบุตำแหน่งแก่ปืนเรือและเฝ้าติดตามเส้นทางเคลื่อนที่ของฝ่ายตรงข้าม กัมพูชายังไม่ทันได้ฟื้นฟูระบบบัญชาการ ปืนใหญ่พิสัยไกลของไทยก็เริ่มยิง กระสุนชุดแรกตกใส่เรือบัญชาการของกัมพูชาทำลายเสาอากาศเรดาร์และตัดการสื่อสารทั้งหมดกับฐานทัพเรียม ระบบนำทางบนเรือขาดหาย เรือเริ่มเอียงลงเรื่อยๆ เมื่อห้องเก็บเชื้อเพลิงถูกกระสุน เรือฟริเกตไทยใช้ความได้เปรียบด้านความคล่องตัวและระยะยิง เปิดฉากวงล้อมในระยะ 10 ไมล์ทะเล ปืนเรือขีปนาวุธพิสัยกลาง และระบบป้องกันระยะประชิดประสานงานกันอย่างแน่นแฟ้น บนผิวน้ำ การระเบิดหลายครั้งแผ่ขยายออกเป็นสาย วาดให้เห็นวิถีกระสุนระหว่างสองกองเรืออย่างชัดเจน กัมพูชาตอบโต้ด้วยปืนใหญ่ชายฝั่งและปืนเรือ แต่ความแม่นยำต่ำเนื่องจากระบบเรดาร์ถูกรบกวน การยิงตอบโต้ทำได้เพียงสร้างเสาน้ำสูงหลายสิบเมตร โดยไม่ก่อให้เกิดความเสียหายที่มีนัยสำคัญ เรือจรวดของกัมพูชาพยายามเข้าประชิดรูปขบวนของไทย โดยมีเจตนาจะยิงตอร์ปิโดในระยะใกล้ เมื่อเรือลำดังกล่าว ข้ามพ้นขีดจำกัด 5 ไมล์ทะเล เรดาร์ของไทยก็ล็อกเป้าหมาย ขีปนาวุธร่อน2ลูกถูกยิงออกไปแทบจะพร้อมกัน พุ่งชนกลางลำเรือ การระเบิดฉีกกาบเรือด้านซ้ายขาดออก เรือลุกไหม้อย่างรุนแรงก่อนจะค่อยๆจมลง ลูกเรือบนเรือกระโดดลงทะเล ส่วนใหญ่ได้รับการช่วยเหลือจากเรือกู้ภัยหลังจากการปะทะส่งลง แต่มีหลายคนที่สูญหาย กัมพูชาสูญเสียเรือรบไปอีกหนึ่งลำก่อนที่จะมีการตอบสนองอย่างเป็นระบบ กองเรือไทยยังคงรุกคืบต่อไป ยึดการควบคุมพื้นที่แท่นขุดเจาะและเปิดช่องทางให้เรือกู้ภัย กลุ่มคนงานไทยที่ติดอยู่บนแท่นได้รับการอพยพ ขณะที่กองกำลังเทคนิคทำการปิดล้อมพื้นที่เพลิงไหม้ทั้งหมดบนจอเรดาร์ สัญญาณจากเรือกัมพูชาเริ่มเบาบางลง บ่งชี้ว่าพวกเขากำลังถอนตัวไปทางตะวันตกเฉียงใต้เพื่อจัดกำลังใหม่ หน่วยบัญชาการไทยตัดสินใจรักษาแรงกดดันไว้ โดยเปิดปฏิบัติการวงแหวนเหล็กเพื่อทำลายขีดความสามารถในการต่อต้านที่ยังเหลืออยู่ กัมพูชาไม่ได้ถอนตัวโดยสมบูรณ์ แต่ได้เปิดการโจมตีตอบโต้ครั้งที่2ด้วยกำลังที่เล็กกว่า เรือจรวดและเรือเร็วติดแท่นยิงจรวด5ลำ เข้าสู่พื้นที่สงครามอย่างคล่องตัว โดยมีเจตนาจะแบ่งแยกกองเรือไทย เรือเร็วทำการยิงจรวดขณะเคลื่อนที่ สร้างสถานการณ์โจมตีที่คาดไม่ถึง แต่เรดาร์นำวิถีของไทยก็จับภาพได้อย่างรวดเร็ว เรือฟริเกตไทยลำหนึ่งถูกขีปนาวุธหนึ่งลูกเข้าที่ส่วนท้าย มีควันเล็กน้อย ลูกเรือบาดเจ็บ3นาย แต่เรือยังสามารถปฏิบัติการได้ การยิงตอบโต้กลับไปแม่นยำถึงพิกัด ภายใน 5 นาที เรือกัมพูชา3ลำถูกยิงจนลุกไหม้ ลำหนึ่งระเบิดหลังจากโดนปืนระยะประชิด ในอากาศฝูงบินกริเพนส่งพิกัดใหม่อย่างต่อเนื่องปรับวิธีการยิงให้กับกองเรือ
ฝูงบิน ยืนยันพิกัดเป้าหมายอัลฟาซูลู 12 ส่งข้อมูลแล้ว
การระดมยิงปืนใหญ่พิสัยไกลจากเรือพิฆาตไทยครอบคลุมบริเวณทะเลเลี่ยมทั้งหมด
ได้รับการยืนยัน
เปลี่ยนพื้นที่นั้นให้เป็นสนามยิงที่หนาแน่น ฝ่ายกัมพูชาพยายามรักษาการติดต่อกับฐานทัพ แต่คลื่นวิทยุถูกรบกวนอย่างหนัก สัญญาณบัญชาการเกือบทั้งหมดดับลง เรือขนาดเล็กเริ่มถอยทัพอย่างโกลาหลไปทางใต้ ทิ้งซากเรือลอยลำ และพื้นที่น้ำมันที่ลุกไหม้ซึ่งทอดยาวหลายสิบไมล์ทะเล เมื่อสถานการณ์บนผิวน้ำสงบลงชั่วคราว เจ้าหน้าที่ไทยสังเกตเห็นว่าเรดาร์ตรวจจับสัญญาณขนาดใหญ่บางอย่างปรากฏขึ้นที่ขอบเขตการสังเกต จุดสว่างใหม่ที่เคลื่อนที่อย่างเป็นระบบจากทางเหนือ ข้อมูลเบื้องต้นชี้ให้เห็นว่าเป็นกองเรือที่ไม่ได้เป็นของไทยหรือกัมพูชา มีการประกาศเตือนภัยในระดับสูงสุด กองเรือไทยยังคงรักษารูปขบวนโจมตีแต่ลดความเร็วลง เตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด กลุ่มเรือรบแปลกหน้าเข้าสู่ทะเลพิพาทโดยไม่เปิดสัญญาณระบุตัวตน ระบบเรดาร์ของไทย บันทึกรูปแบบการเคลื่อนที่ที่เป็นระบบประกอบด้วยเรือพิฆาตขนาดใหญ่ เรือคุ้มกันพิสัยไกล และเรือส่งกำลังบำรุง การวิเคราะห์ข้อมูลแสดงให้เห็นว่านี่คือ กองกำลังของจีนที่ส่งมาจากทิศทางเกาะไหหลำ
นี่คือ formation ของจีน
ผู้บัญชาการกองเรือไทยรายงานไปยังศูนย์บัญชาการแห่งชาติทันที
มาจากไหหลำ เป็นการยกระดับที่สำคัญมาก
มีการออกคำสั่ง รักษารูปขบวนไว้ ห้ามเปิดฉากยิงก่อน แต่เตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด บนจอลาดตระเวน เรือพิฆาตของจีน ที่ติดตั้งระบบปล่อยขีปนาวุธพิสัยกลาง เริ่มเปิดฝาครอบท่อยิง ภายใต้ข้ออ้าง ปกป้องกิจกรรมทางการค้าและการลงทุนของพลเรือน กองกำลังนี้เคลื่อนตรงเข้าสู่พื้นที่ที่กัมพูชาถอนตัวออกไป มีการส่งข้อความวิทยุสั้นๆ เรียกร้องให้ไทยออกจากน่านน้ำที่มีเรือจีนปฏิบัติการ
พวกเขาต้องการให้เราถอนตัวทันที
คำสั่งจากกรุงเทพเพชรยังคงรักษาจุดยืน ไม่ถอนตัว รักษาการควบคุมแท่นขุดเจาะและเขตเศรษฐกิจจำเพาะไว้ เพียงไม่กี่นาทีต่อมา สัญญาณเรดาร์เตือนภัย ขีปนาวุธร่อนหนึ่ง ลูกถูกยิงจากทางเหนือ พุ่งตรงเข้าสู่พื้นที่รูปขบวนของไทย ระบบป้องกัน CWS ของเรือพิฆาตไทยสกัดลูกแรกไว้ได้ทัน แต่ลูกที่2พุ่งชนกาบเรือด้านซ้ายของเรือฟริเกตรัตนโกสินทร์การระเบิดทำลายส่วนดาดฟ้าทำให้ห้องเก็บเชื้อเพลิงลุกไหม้ ลูกเรือบาดเจ็บ 8 นาย การโจมตีครั้งนี้เป็นการยุติความหวังในการยับยั้งทุกอย่าง เรือพิฆาตไทยตอบโต้ทันทีด้วยการยิงขีปนาวุธร่อนหลายลูก พุ่งเข้าใส่รูปขบวนของจีนในระยะกว่า 20 ไมล์ทะเล กระสุนตกใกล้เป้าหมาย บังคับให้ฝ่ายตรงข้ามต้องเคลื่อนที่หลบหลีก จีนตอบโต้ด้วยการยิงที่มีอำนาจทำลายล้างเป็น2เท่า ทำให้ผิวน้ำสั่นสะเทือนจากการระเบิดอย่างต่อเนื่อง ระบบเรดาร์ของไทยถูกรบกวนอย่างหนักจากการสงครามอิเล็กทรอนิกส์จากเรือบัญชาการจีน ทำให้กระบวนการนำวิถีหยุดชะงัก ภายใต้แรงกดดันจากอำนาจการยิงที่เหนือกว่า เรือฟริเกตไทยลำหนึ่งถูกยิงเข้าที่คลังกระสุนหลักระเบิดอย่างรุนแรง ลำเรือหักเป็น2ท่อนจมลงในเวลาไม่กี่นาที ฝูงบินกริเพนได้รับคำสั่งให้เข้าปฏิบัติการ ขยายพื้นที่ควบคุมน่านฟ้าจากระดับความสูงปานกลาง นักบินไทยตรวจพบว่ารูปขบวนของจีนกำลังรุกคืบเข้าสู่ทิศทางเรียมมากขึ้น เพื่อปกป้องเรือกัมพูชาที่ยังเหลืออยู่และเพื่อควบคุมกองเรือไทย เครื่องบินกริเพนยิงขีปนาวุธนำวิถีอากาศสู่พื้น2ลูกเข้าใส่ตำแหน่งของเรือพิฆาตฝ่ายตรงข้าม ลูกหนึ่งพลาดเป้า แต่อีกลูกหนึ่งพุ่งชนส่วนท้ายทำให้เกิดเพลิงไหม้เล็กน้อย จีนตอบโต้ทันทีด้วยการยิงขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานพิสัยไกลกริเพนหลบหลีกได้ทัน แต่เรดาร์บนเครื่องบินถูกรบกวนอย่างหนักทำให้นักบินต้องถอนตัวกลับฐานทัพชั่วคราวเพื่อฟื้นฟูระบบควบคุม บนผิวน้ำไทยไม่สามารถรักษาความเป็นฝ่ายรุกได้อีกต่อไป ระบบเรดาร์ผิวน้ำเป็นอัมพาต เรือลาดตระเวนขาดการติดต่อ กัมพูชาใช้โอกาสนี้ส่งกำลังที่เหลือ เรือฟริเกต2ลำและเรือเร็วตอร์ปิโด3ลำ ประสานงานกับจีนโจมตีจาก2ทิศทาง มีการระดมยิงปืนใหญ่ชายฝั่งจากเรียมเพื่อแบ่งแยกรูปขบวนของไทยการโจมตีประสานงานครั้งแรกระหว่างทั้งสองฝ่ายทำให้กองเรือไทยได้รับความเสียหายอย่างหนัก เรือจรวดลำหนึ่งไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ เรือส่งกำลังบำรุงเกิดเพลิงไหม้ลุกลาม อย่างไรก็ตาม คนไทยยังคงรักษาวินัยในการรบไว้ เรือพิฆาตหลัก ภูมิพลอดุลยเดช ตอบโต้ด้วยการยิงปืนใหญ่ 76 มม. 2 ชุด ยิงเรือจรวดของกัมพูชาตกไป1ลำ ปืนใหญ่ระยะประชิดถูกเปิดใช้งานอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันตอร์ปิโดเข้าถึง บนดาดฟ้า เจ้าหน้าที่เทคนิคทำงานอย่างไม่หยุดหย่อนเพื่อซ่อมแซมความเสียหาย รักษาขีดความสามารถในการยิง ภายใต้แสงตะวัน การระเบิดแต่ละครั้งสร้างแสงสว่างจ้าที่สะท้อนบนผิวน้ำสีคราม บ่งบอกถึงการเผชิญหน้าที่ไม่มีทางออก จีนส่งเรือพิฆาตเพิ่มอีก2ลำและเรือยกพลขึ้นบก1ลำ ไทยตระหนักว่าสถานการณ์ได้หลุดออกจากการควบคุมในระดับภูมิภาคแล้ว กองกำลังลาดตระเวนรายงานสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อนจากทางใต้ที่ไกลออกไป ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่ามีกองเรืออีกลำกำลังเข้าประชิด ผู้บัญชาการกองเรือไทยจ้องมองแผนที่ยุทธการ สนามรบไม่ได้จำกัดอยู่แค่ระหว่างไทยกับกัมพูชาอีกต่อไปแล้ว คู่ต่อสู้ใหม่ที่ทรงพลังกว่าได้เข้าร่วมสงครามอย่างเป็นทางการ กองเรือรบของสหรัฐอเมริกาเข้าสู่ทะเลที่กำลังมีควัน โดยไม่มีการส่งสัญญาณเตือนภัย บนเส้นขอบฟ้า เงาของเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดมหึมาปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน พร้อมด้วยรูปขบวนเรือพิฆาตและเรือส่งกำลังบำรุงที่แล่นขนานกัน คำสั่งจากวอชิงตันถูกเข้ารหัสการแทรกแซงอย่างจำกัด รับรองเสรีภาพในการเดินเรือ และปกป้องพลเรือนในทางปฏิบัติ นั่นหมายถึงการที่สหรัฐเข้าร่วมการต่อสู้เป็นทางการ ระบบเรดาร์ของไทยได้รับสัญญาณเชื่อมโยงข้อมูลทางยุทธวิธี จากเรือบัญชาการของสหรัฐไทยในไม่กี่นาที ภาพรวมสนามรบทั้งหมดก็ปรากฏบนจออย่างแม่นยำ ด้านเหนือคือรูปขบวนของจีนที่กำลังสนับสนุนกัมพูชา ด้านใต้คือกองเรือไทยที่กำลังจัดแถวป้องกันแท่นขุดเจาะ เมื่อเครื่องบิน FA-18 ทยอยขึ้นจากดาดฟ้าเรือบรรทุกเครื่องบิน บรรยากาศที่ตึงเครียดอยู่แล้วก็เปลี่ยนไปสู่การเผชิญหน้าโดยตรงระหว่างสองมหาอำนาจ สหรัฐส่งข้อความสั้นๆ ถึงจีน เรียกร้องให้หยุดแทรกแซงในน่านน้ำสากล คำตอบคือความเงียบ ตามมาด้วยสัญญาณเรดาร์ต่อสู้จากเรือพิฆาตไทป์ 055 ของจีน ระบบนำวิถีของทั้งสองฝ่ายเปิดใช้งานพร้อมกัน เปลี่ยนทะเลที่กว้างใหญ่ หลายร้อยไมล์ทะเลให้กลายเป็นเครือข่ายเรดาร์ที่ซ้อนทับกันณใจกลาง เรือไทยยังคงพยายามรักษาตำแหน่งไว้ แต่ตอนนี้พวกเขากลายเป็นเพียงกองกำลังที่อยู่ตรงกลางระหว่างกำแพงเพลิงขนาดยักษ์สองแห่ง FA-18 ของสหรัฐ จัดรูปขบวนโจมตียิงขีปนาวุธนำวิถีอากาศสู่พื้นเข้าใส่กลุ่มเรือจีน ที่ขอบเขตพื้นที่ กระสุนบินในวิถีต่ำ พุ่งชนดาดฟ้าของเรือคุ้มกันที่กำลังส่งกำลังบำรุงให้กับกัมพูชา การระเบิดสร้างเสาควันดำสูงหลายร้อยเมตร แต่ก็ได้รับการตอบโต้ทันทีด้วยการระดมยิงขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานพิสัยไกลจากเรือพิฆาตจีน ขีปนาวุธ2ลูกระเบิดใกล้รูปขบวน FA-18 บังคับให้นักบินสหรัฐต้องเคลื่อนที่อย่างกระทันหัน ปล่อยเป้าลวงความร้อนและลดระดับความสูง เพื่อหลุดจากการล็อกเป้า ใต้น้ำ เรือดำน้ำขนาดเล็กของไทยได้รับคำสั่งให้ประสานงานกับระบบโซน่าของสหรัฐ
ท่านผู้บังคับบัญชาคะพบอุปกรณ์ EW ของจีนที่ความลึก 200 เมตรค่ะ
เพื่อระบุตำแหน่งของฝ่ายตรงข้าม ข้อมูลแสดงให้เห็นว่าจีนกำลังติดตั้งอุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์เพื่อทำให้การเชื่อมโยงข้อมูลทั้งหมดเป็นอัมพาต ระบบสื่อสารของไทยถูกตัดขาดเป็นช่วงๆ คำสั่งบางส่วนต้องส่งด้วยสัญญาณแสง เรือบัญชาการสหรัฐตอบสนองด้วยการเปิดใช้งานอุปกรณ์ต่อต้านการรบกวน ฟื้นฟูการเชื่อมต่อชั่วคราว ในอากาศท้องฟ้าเต็มไปด้วยร่องรอยของการประลองเทคโนโลยีโดรน MQ-9 ของสหรัฐ ส่งภาพถ่ายสดกลับไปยังศูนย์ประสานงาน แสดงให้เห็นว่าเรือกัมพูชาที่เหลืออยู่กำลังถอนตัวกลับไปยังทิศทางเรียมภายใต้การคุ้มกันของเรือพิฆาตจีนสองลำ ฝูงบิน J-16 ของจีนถูกส่งขึ้นสู่ระดับสูง รักษาความสูงเพื่อเผชิญหน้ากับฝูงบิน FA-18 ที่กำลังลาดตระเวน ทั้งสองฝ่ายรักษาระยะห่างทางยุทธวิธีไว้ แต่เรดาร์ได้ล็อกเป้าหมายอย่างแน่นหนา ทุกความเคลื่อนไหวอาจนำไปสู่การปะทะกลางอากาศ สหรัฐสั่งให้กองเรือไทยคงตำแหน่งเดิมไว้ เปิดทางให้เครื่องบินรบควบคุมน่านฟ้า ฝ่ายจีนไม่ถอนตัว แต่ยังส่งเครื่องบินล่องหนJ-20
准气行动，立刻报
อีกสองลำเข้าสู่พื้นที่จากทางเหนือ สัญญาณเรดาร์หายไปในไม่กี่วินาทีแล้ว ปรากฏขึ้นอีกครั้งเหนือรูปขบวนของสหรัฐนักบินสหรัฐตอบโต้ด้วยการแยกตัว ยิงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศเข้าใส่พิกัดที่คาดการไว้ ลูกหนึ่งโดนเป้าหมาย เครื่องบิน J-20 ลุกไหม้นักบินดีดตัว แต่หลังจากนั้นไม่นาน เครื่องบิน FA-18 ลำหนึ่งก็ถูกยิงตกด้วยการตอบโต้ของ J-16 ขณะที่ท้องฟ้ากำลังลุกเป็นไฟใต้น้ำ ไทยเปิดการตอบโต้ครั้งใหม่ เรือพิฆาตสองลำยิงขีปนาวุธร่อน พิสัยไกลเข้าใส่เป้าหมายของกัมพูชาตามแนวชายฝั่ง ทำลายคลังเชื้อเพลิงและสถานีเรดาร์กัมพูชาเกือบเป็นอัมพาต เหลือเพียงเรือขนาดเล็กบางลำที่หลบซ่อนอยู่ใต้การคุ้มกันของกองเรือจีน สถานการณ์ชัดเจน สหรัฐและไทยอยู่ฝ่ายหนึ่ง จีนและกัมพูชาอยู่อีกฝ่ายสองกลุ่ม กำลังรบที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเผชิญหน้ากันในน่านน้ำเดียวกัน ในเย็นวันเดียวกันนั้น ความหนาแน่นของการยิงเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน ขีปนาวุธร่อน และปืนใหญ่ระยะประชิดเปิดฉากยิงพร้อมกัน สร้างกำแพงเพลิงขนาดมหึมา เรดาร์ทำงานหนักเกินพิกัด
快没有弹药了，
ระบบสื่อสารขาดขาดหายหาย เรือส่งกำลังบำรุงไม่สามารถเข้าถึงได้กระสุนเริ่มหมดลง
只剩下这些了。
แต่ไม่มีฝ่ายใดย่อมถอนตัว สงครามในทะเลได้ก้าวข้ามขีดจำกัด เริ่มต้นไปไกลแล้ว ไม่ใช่เพียงแค่ความขัดแย้งในภูมิภาค แต่เป็นการทดสอบกำลังของสองมหาอำนาจกลางใจเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ น่านฟ้าเหนือน่านน้ำอ่าวไทยกลายเป็น เขตมรณะ รูปขบวน FA-18 ของสหรัฐและ J-16 ของจีนพุ่งเข้าหากันตามแนวแกนตรงกันข้าม ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศวาดเส้นสว่างผ่านชั้นเมฆต่ำ ทั้งสองฝ่ายเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่อง การหักเลี้ยวแต่ละครั้งคือการประลองสติปัญญา เพื่อความอยู่รอดระหว่างเทคโนโลยีกับความสามารถของนักบิน เครื่องบิน FA-18 ลำหนึ่งถูกยิงร่วงลงสู่ผิวน้ำ แต่หลังจากนั้นไม่นาน J-16 สองลำก็ถูกทำลายด้วยขีปนาวุธนำวิถีอินฟราเรด จากฝ่ายสหรัฐการรบกลางอากาศปะทุขึ้นอย่างเป็นทางการ ดึงสนามรบทั้งหมดขึ้นไปบนท้องฟ้า ฝูงบินกรีเพนของไทยได้รับคำสั่งให้เข้าร่วมรูปขบวนกับ FA-18 มุ่งเน้นการควบคุมน่านฟ้าเพื่อปกป้องกองเรือที่อยู่ด้านล่างใต้น้ำ เรือพิฆาตไทยยังคงเปิดฉากยิงต่อไป ยิงขีปนาวุธร่อนหลายลูกเข้าใส่รูปขบวนของกัมพูชาที่ถูกจีนกำบัง การระเบิดแต่ละครั้งทำให้น้ำทะเลสูงขึ้น เหมือนเสาควันสีขาว ผลักดันการโจมตีแต่ละระลอกออกไป กัมพูชาเหลือเพียงเรือฟริเกตไม่กี่ลำ พยายามยิงปืนใหญ่พิสัยไกล แต่ไม่มีเรดาร์นำวิถีที่แม่นยำ กระสุนแต่ละลูกที่ตกลงทะเลทำได้เพียงสร้างริ้วน้ำที่ไร้ความหมาย ท่ามกลางความโกลาหล เรือพิฆาตจีนในแนวหน้าตอบโต้ด้วยอำนาจการยิงที่เหนือกว่า ขีปนาวุธร่อนพิสัยไกลหลายลูกถูกยิงออกไป แบ่งเป็น 3 ทิศทาง 1 เข้าสู่รูปขบวนไทย 1 ไปยังแท่นขุดเจาะ และ 1 พุ่งตรงไปยังเรือคุ้มกันของสหรัฐเรือพิฆาตสหรัฐ เปิดใช้งานระบบป้องกันระยะประชิด ตัดขีปนาวุธส่วนใหญ่ได้อย่างหมดจด แต่ลูกหนึ่งยังสามารถแทรกผ่านแนวป้องกัน ก่อให้เกิดเพลิงไหม้เล็กน้อยที่ส่วนท้ายเรือ ทีมเทคนิคเร่งดับไฟรักษาความพร้อมในการรบ ภายใต้แสงตะวัน ผิวน้ำสะท้อนแสงเพลิงสีแดงและควันดำ สร้างภาพที่เยือกเย็นของสงครามสมัยใหม่ ไม่มีเสียงตะโกน ไม่มีคำขวัญ มีเพียงคำสั่ง เป้าหมาย และผลลัพธ์ ที่ระดับความสูงปานกลาง โดรน MQ-9 ของสหรัฐนำวิถีให้ฝูงบินกริเพนเปิดฉาก การโจมตีที่ประสานงานกัน เครื่องบินกริเพน2ลำทิ้งขีปนาวุธนำวิถีอากาศสู่พื้นใส่เรือคุ้มกันของจีนที่กำลังปกป้องกัมพูชา ลูกหนึ่งโดนเป้าหมาย คลังกระสุนบนเรือระเบิด เรือเอียงและลุกไหม้ จีนตอบโต้ด้วยการระดมยิงปืนใหญ่ต่อต้านอากาศยานระยะต่ำ กริเพนลำหนึ่งถูกสะเก็ด ต้องลงจอดฉุกเฉินบนเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐ ความร้อนจากสนามรบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีเส้นแบ่งระหว่างบนฟ้าและใต้ทะเลอีกต่อไป ทุกอย่างหลอมรวมเป็นสมรภูมิเพลิงขนาดมหึมา ทางทิศตะวันออก เรือดำน้ำขนาดเล็กของไทยใช้ท่อตอร์ปิโด ยิงเข้าใส่กลุ่มเรือจีน เสียงระเบิดสองครั้งติดต่อกันทำให้ผิวน้ำสั่นสะเทือน เรือคุ้มกันลำหนึ่งเสียการทรงตัว ชนเข้ากับเรือบัญชาการ ทั้งสองลำลุกไหม้ อย่างไรก็ตาม สหรัฐทีสาตา และไทยยังไม่ทันใช้ประโยชน์จากช่องว่างนั้น จีนก็ตอบโต้ด้วยขีปนาวุธต่อต้านเรือดำน้ำ ทำให้เรือดำน้ำไทยลำหนึ่งได้รับความเสียหายอย่างหนัก ต้องโผล่ขึ้นสู่ผิวน้ำเพื่ออพยพ ลูกเรือสองนายสูญหายจากการระเบิด เรือถูกทิ้งไว้ ระบบสื่อสารทั่วบริเวณเริ่มทำงานหนักเกินพิกัด สัญญาณวิทยุขาดขาดหายหาย คำสั่งหลายอย่างไม่สามารถส่งถึงทันเวลา การปะทะดำเนินเข้าสู่ชั่วโมงที่ 6 กำลังพลและเครื่องจักรเริ่มอ่อนล้า กองเรือไทยสูญเสีย 3 ลำ
Commander,
จีน 4 ลำสหรัฐ
we have confirmed the loss of three ships.
1 ลำ กัมพูชาเกือบถูกกวาดล้าง
Total casualties are still being assessed.
ผิวน้ำถูกย้อมด้วยควันและคราบน้ำมัน แต่ปืนใหญ่ยังคงทำงาน ยิงต่อไปตามคำสั่งอัตโนมัติ เรือพิฆาตหลักของไทยและสหรัฐยังคงรักษารูปขบวนไว้ พยายามรักษาการควบคุมพื้นที่ส่วนกลาง เมื่อแสงตะวันเริ่มจางลง เรดาร์บันทึกว่าทั้งสองฝ่ายเริ่มขาดแคลนกระสุนพิสัยไกล ไม่มีใครสั่งหยุดยิง แต่จังหวะการระเบิดลดลงเรื่อยๆ ไม่ใช่เพราะข้อตกลง แต่เพราะคลังอาวุธว่างเปล่า ทั้งสี่กองกำลังยืนอยู่ริมขอบแห่งความอ่อนล้า ท่ามกลางผิวน้ำที่แดงก่ำ ราวกับบาดแผลขนาดใหญ่ของสงคราม เมื่อแสงสุดท้ายของวันจางหายไปเหนือผิวน้ำที่ยังคงมีควันหนาทึบ กองเรือทั้งหมดก็เข้าสู่ ภาวะอ่อนเปลี้ยเพลียแรง ไม่มีเสียงปืนใหญ่ ดังกึกก้อง
We have three sunken,
ไม่มีเรดาร์กวาดอย่างหนาแน่น
two disabled,
เหลือเพียงสัญญาณอ่อนๆที่ส่งออกมาจากเรือที่บาดเจ็บ
and nearly 100 casualties.
ซึ่งกำลังลอยอยู่ กองเรือไทยรักษารูป ขบวนส่วนกลางไว้ได้
Weapon status is critical.
แต่ได้รับความ
We are showing depleted stocks on all air-to-air and air-to-surface missiles.
เสียหายอย่างหนัก เรือจม 3ลำ เ รือไม่สามารถปฏิบัติการได้2ลำ ลูกเรือบาดเจ็บและเสียชีวิตเกือบ 100 นาย สหรัฐรักษาความได้เปรียบในการควบคุมน่านฟ้าไว้ได้ แต่ปริมาณกระสุนสำรองลดลงจนถึงขีดจำกัด ฝ่ายตรงข้าม จีนเสียหายมากกว่าที่คาดไว้ สูญเสียเรือหลัก4ลำ รวมถึงเรือพิฆาตสมัยใหม่1ลำที่ถูกทำลายโดยสิ้นเชิง กัมพูชาเกือบถูกลบออกจากแผนที่ยุทธการ เหลือเพียงสัญญาณกู้ภัยเล็กน้อยที่ลอยไปทางเรียม
Tactical ceasefire.
ท่ามกลางทะเลเพลิง ผู้บัญชาการ
All operational ships shut down targeting systems to prevent accidental fire.
ไทยส่งสัญญาณ หยุดยิงทางยุทธวิธี เรียกร้องให้ เรือที่ยังปฏิบัติการได้ทั้งหมดปิดระบบนำวิถี เพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่จะยิงผิดพลาด ฝ่ายจีนตอบสนองช้า แต่หลังจากนั้นไม่กี่นาทีก็ลดความเร็วและปิดเรดาร์ต่อสู้ ทั้งสองฝ่าย ต่างเข้าใจ
Chinese combat radar is fully shut down.
ว่า การ โจมตีอีกระลอกจะเกิน ความสามารถที่จะรับไหว
Ceasefire is holding.
ไม่จำเป็นต้องมีสนธิสัญญา ไม่มีการแถลงการ การต่อสู้ปิดฉากลงด้วยความเงียบงันที่เหนื่อยล้าของเรือที่ถูกไฟไหม้ บนดาดฟ้าเรือพิฆาตไทยที่ยังปฏิบัติการอยู่ เจ้าหน้าที่เทคนิคเดินไปตามแนวกาบเรือเพื่อดับไฟที่ยังคุกรุ่น คราบน้ำมันปกคลุมผิวน้ำทะเล สะท้อนแสงเพลิงและแสงอาทิตย์ยามอัสดง ราวกับกระจกเงาที่บิดเบี้ยวของสงคราม กลุ่มลูกเรือดึงผู้รอดชีวิตจากเรือกัมพูชาขึ้นมาได้ พวกเขาอ่อนล้า ไม่มีความสามารถที่จะต่อต้าน เพียงแค่จ้องมองกันและกันท่ามกลางกลิ่นควันและเกลือ ในช่วงเวลานี้ชัยชนะไม่มีความหมายแล้ว เหลือเพียงการอยู่รอด ก่อนค่ำมืด สหรัฐส่งข้อความเร่งด่วนถึงทั้งสองฝ่าย เสนอการระงับปฏิบัติการทางทหารชั่วคราว เพื่อดำเนินการกู้ภัยและกู้ซากเรือ
收到。
จีนตอบตกลง
我方同日此条，
โดยมีเงื่อนไขว่าเรือสหรัฐจะต้องถอนตัวออกจากรัศมี 50 ไมล์ทะเลรอบรูปขบวนของพวกเขา
但美军必须弃离我所海周边50海里区域。
ผู้บัญชาการไทยอนุมัติ ลดธงรบลงครึ่งเสา และสั่งการกู้ภัย เรือยางหลายลำถูกปล่อยลงทะเล ค้นหาผู้ที่ลอยคออยู่ ทุกครั้งที่ดึงคนขึ้นมาได้ ไม่ว่าจะเป็นสัญชาติใด ทีมงานทั้งหมดก็ทำได้เพียงพยักหน้าเงียบๆหลังจากการปะทะ8 ชั่วโมง ทะเลก็ไม่แยกแยะศัตรูอีกต่อไป มีเพียงชีวิตที่ได้รับการช่วยชีวิตจากขอบเหวแห่งความตาย
สูญเสียหนักเกินไปแล้ว
ในห้องบัญชาการ แผนที่ยุทธวิธีแสดงให้เห็นพื้นที่สงครามทั้งหมดถูกปกคลุมด้วยสัญลักษณ์สีแดง จุดที่ขาดการติดต่อ เรือที่จม สัญญาณขอความช่วยเหลือ ไทยสูญเสียเกือบครึ่งหนึ่งของกองเรือ จีนเสียหายหนัก
The U.S.
สหรัฐถูกลาก
was dragged into an unwanted war.
เข้าสู่สงครามที่ ไม่พึงประสงค์ ส่วนกัมพูชาไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว
This has led to significant strategic paralysis in the region.
แต่ละฝ่ายต้องแบกรับผลที่ตามมาอย่างมหาศาล
We were dragged into an unwanted war,
แม้ว่าจะไม่มี ใครประกาศความพ่ายแพ้ระบบข้อมูลทั่วภูมิภาค
resulting in strategic paralysis throughout the region.
เป็นอัมพาต เส้นทางเดินเรือถูกปิดกั้น เรือพลเรือนที่อยู่ห่างออกไปหลายร้อยไมล์ทะเลยังคงรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนจากการระเบิดก่อนหน้านี้ เมื่อความมืดเข้าปกคลุมอย่างสมบูรณ์ เหลือเพียงแสงไฟกู้ภัย และสัญญาณกะพริบจากเรือที่รอดชีวิต ทะเลเงียบสงบจนได้ยินเสียงลมพัดผ่านโครงเหล็กที่บิดเบี้ยว ร่างที่ไร้ชีวิตแต่ละร่าง ถูกดึงขึ้นมา คลุมด้วยธงชาติของพวกเขา วางเรียงอย่างเป็นระเบียบบนดาดฟ้า ไม่มีใครพูดอะไรสักคำ ทั้งสองฝ่ายต่างรู้ดีว่า ถ้อยแถลงทางการเมืองใด ๆ ในภายหลังจะไม่มีความหมาย เมื่อเทียบกับราคาที่พวกเขาต้องจ่ายในวันนี้ รุ่งเช้าวันต่อมา เฮลิคอปเตอร์กู้ภัยบินเข้ามา พร้อมด้วยทีมแพทย์นานาชาติ พวกเขาไม่ได้ถามว่าใครยิงก่อน ไม่ได้ถามว่าใครถูกใครผิด พวกเขาเพียงแค่ตามหาผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ในแสงสลัวผิวน้ำยังคงมีคราบน้ำมัน สะท้อนแสงสีแดงอ่อนของยามเช้า สงครามกินเวลาเพียง1วัน แต่ผลที่ตามมาจะคงอยู่ไปอีกหลายปี กองทัพเรือกัมพูชาสลายตัว กองเรือไทยต้องสร้างใหม่ และโลกได้เห็นสถานการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน 4 กองกำลังทหารร่วมกันเปลี่ยนทะเลอาเซียนให้กลายเป็นสนามเหล็กที่ลุกไหม้ เมื่อเฮลิคอปเตอร์ลำสุดท้ายบินจากไป ควันยังไม่จางหายไปหมด ผู้บัญชาการไทยมองไปยังเส้นขอบฟ้า ที่ซึ่งเรือจีนกำลังถอนตัวอย่างช้าๆ ขณะที่เรือสหรัฐเปลี่ยนเส้นทางไปทางใต้ ทะเลกลับคืนสู่ความเงียบ แต่ไม่ใช่ทะเลเดิมอีกต่อไป ทุกคนที่รอดชีวิตต่างเข้าใจว่า ในวันนั้นอ่าวไทยได้เปลี่ยนสี จากสีฟ้าครามของน้ำเป็นสีเทาขี้เถ้าของสงคราม และในความเงียบงันนั้น ไม่มีผู้ชนะ มีเพียงผู้ที่โชคดีพอที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อเป็นพยานในผลที่ตามมา